สวัสดีค่ะ ชื่อเมจิกภัทรนันท์ปึกทรัพย์อนันต์นะคะ ตอนนี้เรียนอยู่มกรุงเทพชั้นปีที่สี่ ภาควิชาวารสารศาสตร์ค่ะ สำหรับงานอดิเรกที่เมจิกชื่นชอบมากเลยนะคะ ก็คือการดูหนังฟังเพลง และอีกหนึ่งสิ่งที่ชอบมากเลยนะคะ ก็คือการต่อยมวยนั่นเองค่ะ เพราะว่าผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้เนี่ยคือผู้หญิงที่เท่มาก แล้วก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ พี่ชายเมจิกสอนมาให้เมจิกเนี่ยต้องเป็นมวย เมจิกต่อยมวยเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ เมจิกหมัดหนักไหมคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ